สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็มีเครื่องหยอดข้าว เข้ามาใหม่นะครับ เป็นเครื่องหยอดข้าว6แถวนะครับ จานคู่แบบบูทนะครับ ใส่รถไถนั่งขับ นี่นะครับ รถจากโรงงานมาส่งครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ที่เข้ามาใหม่รุ่นนี้นะครับ6แถวจานคู่นะครับ แบบบูทนะครับ ตัวนี้ หน้ากว้าง1เมตร30นะครับ ระหว่างห่างของขาจะอยู่ที่25เซนนะครับ25เซน ขายดีนะครับรุ่นนี้ แล้วก็จานแหวกนี้ขนาด12นิ้วนะครับ12นิ้วใหญ่ เจาะรูมาให้ทั้ง2รูนะครับ ถังข้าวก็ถังใหญ่นะครับ ใส่ได้ประมาณถังละ10กิโลขึ้นไปนะครับ แถมจานให้ด้วย1ชุดนะครับ จานที่แถม จานที่ติดมากับตัวเครื่องจะลงเป็นหลุมนะครับ ห่างประมาณ 20-25 เซนนะครับ ส่วนจานที่แถมให้นี้จะลงแบบโรยนะครับ ลงถี่กว่าเดิมนะครับผม ข้าวก็จะลงประมาณ 6-8 เม็ดนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา 16,000 บาทนะครับ 16,000 บาทนะครับตัวนี้ นะครับ สินค้ามีเยอะนะครับ ส่วน แบบเดินตามก็มีนะครับ ถ้าเป็นแบบเดินตามก็นี่ครับ6แถวเหมือนกันครับ6แถว จานคู่แบบบูทนะครับ เดินตามตัวนี้ ราคา 10,000 บาทนะครับ ใช้งานเหมือนกันหมดนะครับ กับรถไถนั่งขับ ตัวนี้จานจะเล็กกว่านะครับ ตัวนี้ประมาณ8นิ้วนะครับ จานประมาณ8นิ้วนะครับ ตัวนี้ เดินตามนะครับ ตัวนี้ แถมจานให้ด้วยหนึ่งคู่นะครับ ตัวนี้ ส่วนนี้ก็เป็น6แถว เดินตามแบบลูกปืนนะครับ6แถวเดินตามแบบลูกปืน ตัวนี้จะราคา 14,000 บาทนะครับ ตัวนี้ 14,000 บาท เดินตามนะครับ แบบลูกปืน ส่วนตัวนี้นะครับ เป็น4แถวนะครับ ส่วนลูกค้าที่อยากได้4แถวก็มีครับ4แถวนะครับนี่ตัวนี้ 4แถวเดินตามแบบลูกปืนนะครับตัวนี้ หน้ากว้าง1เมตรนะครับหน้ากว้าง1เมตรระหว่างขา ระหว่างห่างของขาจะอยู่ที่30เซนนะครับนี่30เซน แบบลูกปืน30เซน ขานี้เลื่อนปรับได้อยู่นะครับถ้า4แถวนี่ขาจะเลื่อนปรับได้ จานแหวกก็ขนาดใหญ่12นิ้วนะครับจานแหวกตัวนี้12นิ้วใหญ่นะครับตัวนี้4แถว มีหลายรุ่นนะครับ ตัวนี้ราคา 12,500 บาทนะครับ 12,500 บาท แถมจานให้ด้วย1ชุดนะครับตัวนี้ ส่วน ตัวนี้เป็น6แถว6แถว จานคู่นะครับแบบรถไถนั่งขับแบบลูกปืนนะครับตัวนี้แบบลูกปืน นี่ครับ จาน12นิ้วใหญ่เหมือนกันครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ 20,000 บาทนะครับรุ่นนี้ 20,000 บาท ก็มีทุกรุ่นนะครับ ส่วนนี้ก็เป็น8แถวนะครับ8แถว 8แถว4ถังนั่งขับนะครับนี่ รุ่นนี้ 30,000 บาทนะครับ ราคา 30,000 บาทหน้ากว้าง1.80 เมตรนะครับ ระหว่างขาก็อยู่ที่25เซนเหมือนกัน2กงจักรด้านหลังนะครับอีก2กงจักรด้านหลัง พวกขากระทู้ธรรมดาก็มีนะครับขากระทู้ก็มี ด้านนี้ขา4แถวขากระทู้6แถวขากระทู้นะครับมี พวกนั้นก็จะเป็น ขากระทู้6แถวขากระทู้ธรรมดาครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็น 6แถว จานคู่ลูกปืนนะครับตัวนี้ นั่งขับตัวนี้ ส่วนพวกนี้เป็นของตาเงานะครับ6แถวตาเงา6แถวตาเงา นี่ก็6แถวตาเงา ถ้า4แถวจะหมดแล้วนะครับ4แถวจะหมดแล้วจะเหลือแต่6แถวตาเงานะครับราคา 10,000 บาทนะครับ6แถวตาเงานี่ 10,000 บาท ถ้า4แถวนะจะเป็นของตาปืนใหญ่นะครับ เดี๋ยวพาไปดู4แถวตาปืนใหญ่ ใส่รถไถเดินตาม นี่นะครับ นี่คือ4แถวตาปืนใหญ่นะครับหน้ากว้าง1เมตรระหว่างขาจะห่าง30เซนขาเลื่อนปรับได้นะครับ แถมจานให้ด้วย1ชุดนะครับตัวนี้ ใส่ข้าวประมาณถังละ10กิโลนะครับ2ถังก็20กิโล ตัวนี้ราคา 8,500 บาทนะครับตัวนี้ นี่ครับ4แถวตาปืนใหญ่คู่นะครับด้านหลังประมาณนี้ครับ เหลืออยู่ 4-5 เครื่องนี่แหละครับ ส่วนเครื่องหยอดข้าวโพดก็มีนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจ เครื่องหยอดข้าวโพด 4 แถว ขาธรรมดานะครับนี่4 แถว 2 ถังปุ๋ย4 แถว4 ถังหยอดข้าวโพดนะครับ ตัวนี้ หน้ากว้าง 2 เมตรครับ พวกขาอิสระก็มีนะครับ4 แถวขาอิสระ 3 แถวขาอิสระนะครับ4 แถวขาอิสระนะครับ ขาธรรมดานะครับ มีครบหมดนะครับ4 แถวขาอิสระ 36,000 บาทนะครับ 36,000 บาท ส่วน4 แถวขาธรรมดาเนี่ยครับ ราคา 31,000 บาทครับตัวนี้ 31,000 บาทนะครับ2 แถวขาธรรมดา 16,000 บาทนะครับ 16,000 บาท 2 แถวขาอิสระนี่ครับ2 แถวขาอิสระตัวนี้ 20,000 บาทนะครับ 20,000 บาทตัวนี้3 แถวขาอิสระ3 แถวขาอิสระ31,000 บาทนะครับ 31,000 บาทตัวนี้3 แถวขาธรรมดา 27,000 บาทนะครับ 27,000 บาท มีเยอะนะครับ มีทุกรุ่น ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062 754 5665 094 469 9224 ครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับนี่ครับสินค้าเต็มโกดังครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับ สนใจก็เข้ามาดูสินค้าได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ